ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับกะพอๆกันทุกเช้าแรงนะครับพี่น้องครับสำหรับแรงนี้กะ มีงัวร้อยเลี้ยงมาแบ่งพี่น้องครับ อ่า เป็นแม่ลูกสองโคมเลยครับพี่น้องครับ อ่าก่อนอื่นก็ต้องขอนำเรียนว่าที่ได้ลงคลิปดูๆอ่าก็เนื่องด้วยสาเหตุบางที่ อ่าไปเหมางัวมากะท่านเหล่เมืองงัวคากว่างัวเป็นจังไหนประมาณนี้ กะมื้อนี้ก็มาพ่อตัวมีตำหนิอีกครับพี่น้องครับก็สิมา อ่าเล่หลังออกให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลี้ยงกันแหละครับพี่น้องครับ อ่า บ่หลายใหญ่ห้างนะครับก็เลื่อนขอนำเรียนกันว่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรก็ อ่า ส่งฟรีได้คือกันครับถ้ามันระยะทางบ่ไกลจากสองร้อยกิโลครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันหน่าเกียก็ต้องมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับ อ่า ผมจะขายแบบเล่หลังนะครับเป็นแม่ลูกสองคมเอาคมดีดึงคมบ่ดีครับภาษาชาวบ้านกับสิหูจักอยู่ดอกครับพี่น้องครับ อ่า ขายในราคาถูกๆครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา สามหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวสามหมื่นบาทนี่สิได้งัวยังไงเนี่ยผมพามาเมืองครับพี่น้องครับ อ่าประกอบด้วย เมียลูกเมียโคมดำนี่ครับพี่น้องครับเมียตำนี้ อ่าที่แรกก็ตกลงขาย เอฟ ซี เราละครับบัดนี้มาหัวต้องไม่เห็นครับพี่น้องครับผมขอมาตัวหน้ากันเมียตำนี้ขาโถกข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ย่ามออกตัว ท่านใดหาเลี้ยงหาขุนได้ครับพี่น้องครับ โถกแบบว่ามึงออกอาการได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าออกตัวแล้วก็แล้วเมียสูงร้อยสามสิบห้างัวลูกแรกนะครับลูกเมีย นี่ครับแม่ดำลูกแดงนี่ครับ นี่ครับตัวลูกสาว สาวอยู่หาเดือน แม่สดๆแม่ตำนี้ขาโถกด้วยครับอย่างอื่นกับไม่มีอ่า ไอปัญหายังครับรับรับประกันตำนี้อย่างอื่นให้ครับส่งสุดมาลูกออกแต่ว่าตำนี้ขาโถกก็บอกว่าขาโถกครับนะครับ ย่ามยางปึ๊ดออกแล้วก็แล้วครับพี่น้องครับวันนี้กับแม่ลูกเมียคมนี่ผมมีตำหนิครับ อ่าหัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามหาเช่นกันครับพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่สี่เดือนสวยๆ อ่าปรับลดราคาลงให้ครับพี่น้องครับเอาไปสามหมื่นบาทเพียงพอครับพี่น้องครับ อ่าท่านใดหาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ ก็พ่อเลี้ยงครับพิจารณามึงครับพี่น้องครับ เพราะเอาคมคมนี่ปกติก็ ขายอยู่สองหมื่นครับพี่น้องครับ ก็มาขายขาดทุนคมนั่นเป็นงัวสี่โตสามหมื่นนะครับพี่น้องครับ ครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ ครับท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับแค่ แค่สามหมื่นบาทเลยครับพี่น้องครับก็ได้งัวร้อยพัฒนาร้อยเลี้ยงขึ้นไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ อ่าแม่กับโค้งใหญ่ถูกโตครับแต่ว่าตัวดำก็ย้ำว่าขอคนรับได้นะครับมีตำหนิเป็นแม่ว่าจิวครับเอาไปขุนเนื้อไปเป็นแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องครับ อ่ากระทกย่ำอ่านี่ออกตัวแล้วก็เศร้าถกครับพี่น้องครับ นะครับ ทกจึกสองบาทครับไล่เห็นชัดๆเลยครับ ไปไป ไปดูไป นี่ครับ เพราะว่างัว งัวมันหลายตัวก็จะไม่เห็นอาการมันก็ มือสองมืออย่างสี่ประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเป็นแนวทางครับพี่น้องครับแค่สามหมื่นบาทเพียงพอครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ